กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาจัดโปรรถหรูแบรนด์หลักนะคะทรงผู้บริหารกับ TOYOTA Camry นะคะ สองจุดห้า จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพบอกเลยเนี่ยว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ ออปชั่นของเขาเนี่ยก็จะจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ในด้านหน้าของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะจัดให้กับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ มีไฟ Daytime Running Light พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างและมี blind spot จัดมาให้ด้วย ความปลอดภัยของเขาเนี่ยรอบคันมากๆเลยนะคะ ภายในของเขาเนี่ยก็จะได้เบาะหนังรอบคันนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ตรงนี้ก็ยังสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะคะ เป็นรถผู้บริหารที่ออปชั่นล้ำๆเลย ส่วนพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ มี cruise control จัดให้ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคอนโซลตรงกลาง เกียร์จัดให้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี auto brake hold มีเบรกมือไฟฟ้า และมีออปชั่นต่างๆ จัดให้แบบแน่น ๆ เลยนะคะ ส่วนจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอใหม่ touch screen มีปุ่มกดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องผู้โดยสารของเขาเนี่ยก็จะกว้างๆเลยนะคะ นั่งสบาย เบาะของเขาเนี่ยก็นุ่มมาก มีแอร์ตอนหลังจัดให้นะคะ อย่างที่บอกไป คือตรงฝั่งผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยก็ยังมีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี นะคะสองตำแหน่งมาให้นะคะ ตรงประตูหลังนะคะก็จะมีม่านบังแดดสามารถพับลงหรือว่าเอาขึ้นได้ถ้าเกิดแดดมันร้อนนะคะ ส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าหรูหรานะคะ มีสลักคำว่า Camry ที่ด้านหลังด้วย ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ด้านข้างมาจนถึงด้านหลัง เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัด ด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดมาให้ ส่วนฝาท้ายของเขาเนี่ยก็จะเปิดง่ายมากๆเลยนะคะ ช่องเก็บของเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ มันจะกว้างๆลึกๆแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้รถแบรนด์หลักหรูหราทรงผู้บริหารแบบนี้ สภาพใหม่ๆ และประกันนะคะว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักและไม่มีน้ำท่วม สภาพใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะคะ จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท ถ้าใครอยากได้ทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างนี้ไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ